สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้เราอยู่กันที่สวนของลุงเชียนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะจากปราดอําเภอคลองเขือนนะคะหรือคุณลุงกิติภพมงคลค่ะซึ่งเป็นบุคคลที่มีความรู้ในหลายๆด้านนะคะทางด้านดนตรีด้านกเกษตรนะคะแล้วก็การทำสวนมะม่วงหญ้าแฝกร,รวมถึงการทำปุ๋ยหมักชีวภาพต่างๆค่ะ ลุงเชียนนะคะเป็นสิทธิ์เก่านะคะของกศนออำเภอคลองเขื่อนนะคะและได้รับปริญญากิติมศักดิ์จากมหาวิทยายลัยราชพัฏราชนาครินจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะเป็นหมอดินอาสาประจาําอำเภอคลองเขื่อนและเกษตรกร,ร,กรดีเด่นแห่งชาติประจําปี2549ที่สําคัญนะคะยังดํารงตําแหน่งคณะกรรมการสถานศึกษาประจําสกอระดับอำเภอคลองเขื่อนของเราด้วยค่ะในด้านของภูมิปัญญานะคะ,ะวันนี้ค่ะเราจะไปทําความรู้จักกับลุงเชียนกันค่ะ คุณลุงกิติภพมงคลเกิดเมื่อวันที่ห้ามกราคมพศ2494ี่าบที่ตำบลคลองเขื่อนอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเซาเป็นบุตรของนายปานนางบุญช่วยมงคลปัจจุบันอายุ74ปีพักอยู่ที่บ้านเลขที่93ทับหหมู่ที่3ตำบลคลองเขื่อนอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเซา หลังจากจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาได้ช่วยพ่อแม่ประกอบอาชีพการทำนาที่บ้าน เมื่อสมรสแล้วจึงแยกครอบครัวมาทำสวนมะม่วงเนื่องจากนายกิติภพมงคลมีความตั้งใจที่จะขวนขวายฝ่ายหาความรู้ในการเกษตรอยู่เสมอแรกเริ่มได้ขอสมัครเข้ารับการอบรมวิชาการด้านต่างๆที่ทางราชการจัดขึ้นและนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมมาพัฒนาอาชีพการเกษตรของตนเองอยู่ตลอดเวลาในปีพศ2534ได้นำความรู้เกี่ยวกับการผลิตมะม่วงให้มีผลผลิต นอกรดูมาใช้เป็นรายแรกๆของจังหวัดและประสบความสำเร็จสามารถทำผลผล,ผลิตได้ปีละสองครั้งทำให้เทคโนโลยีการผลิตมะม่วงนอกฤดูเป็นที่เข้าใจแพร่หลายทั่วไปในอำเภอคลองเขื่อนในปีพศ2546ซึ่งได้มีการรณรงค์การปลูกหญ้าแฝก ทำให้สามารถป้องกันการพังทลายของดินนายกิติภพมงคลได้นำหญ้าแฝกมาปลูกขอบร่องสวนทำให้สามารถป้องกันการพังทลายของร่องสวนได้ในการนี้ทำให้ไม่ต้องเสียค่าแรงงานลอกดินซึ่งพังทลายเนื่องจากถูกน้ำฝนชะล้างซึ่งทำไมปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการพังทลายของดินแล้วจำเป็นจะต้องจ้างแรงงานลอกดินขึ้นทุกปี นอกจากนี้เมื่อหญ้าแฝกโตขึ้นก็ตัดใบหญ้าแฝกปีละ5้ถึงหครั้งนําไปคุมหน้าดินในสวนนอกจากจะเป็นการรักษาความชุ่มชื้นให้กับหน้าดินแล้วยังเป็นการป้องกันวัชพืชได้อย่างดีโดยไม่เสียค่าแรงงานในการกําจัดวัชพืช นอกจากใช้ใบหญ้าแฝกเป็นวัสดุคุมดินแล้วในฤดูแล้งซึ่งมีวัชพืชขึ้นน้อยก็สามารถตัดใบหญ้าแฝกไปคุมใต้ต้นมะม่วงและโรยทับด้วยปุ๋ยอินทรีย์ไปในตัวนอกจากจะทำให้คุณภาพทางกายภาพของดินดีขึ้นแล้วก็ยังเป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นมะม่วงอีกด้วย เนื่องจากได้ประสบความสำเร็จตามสมควรในการปฏิบัติงานของตอนเองทำให้สวนมะม่วงของลุงกิติภพมงคลได้รับการแต่งตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนโดยกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และสวนของนายกิติภพมงคลยังได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรให้เป็นแหล่งผลิตพืช GAP ในโครงการความปลอดภัยอาหาร Food Safety ทำให้ผลผลิตมะม่วงของนายกิติภพมงคลได้รับเครื่องหมายรับ รองคุณภาพเมื่อได้ผลดีจากการที่ได้รับการอบรมมาปฏิบัติจริงทําให้ทางหน่วยงานราชการต่างๆขอให้นายกิติภพมงคลได้เข้ารับการอบรมในด้านอื่นๆอีกเป็นจํานวนมากเพื่อให้นายกิติภพมงคลนําความรู้ที่ได้มาเผยแพร่แก่เพื่อนเกษตรกรโดยการเป็นวิทยากรในด้านต่างๆให้แก่ชุมชนบริเวณใกล้เคียงและสถานที่อื่นๆในต่างจังหวัดที่หน่วยงานราชการต่างๆจัดขึ้น ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณลุงเชียนแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีครับสวัสดีครับค่ะเดี๋ยววันนี้คุณลุงจะมาสาธิตการทำราํำสารกำจัดมแมลงโด,โดยโดยที่เราไม่ต้องใช้สารเคมีที่เป็นยาฆ่าแมลงที่เนอันตรายของเราปลอดภัยค่ะ,อ,ะอ่าทำแล้วฉีดกําจัดศัตรูพืชจากศัตรูแมลงที่เป็นประโยชน์ไม่ตายเช่นแมงมุมค่ะก็ฉีดแล้วก็ ผิวสวยมะม่วงผิวสวยมากเพราะว่าเราเใช้อันเนี้ยศัตรูธรรมชาติมันไม่ตายเช่นมางมุมตัวกระป๋อะก็คือแมลงที่เป็นประโยชน์ไม่ตายแต่แมลงที่เป็นโทษกับผลไม้ตายนตคะอันนี้ก็คือคุณลุงเอามาใช้จริงเลยใช่จริงใช้จริงอ๋อค่ะครับก็คือมีส่วนผสมอะไรบ้างคะคุณลุงก็มีกะทิหนึ่งลิตรน้ำประมาณสักพันสี่ร้อยซีซีมียาสูบขีดหนึ่ง พี่ขี้หนูขีดหนึ่งไอใบสาบเสือเนี่ยสองขีดใบสะดาสองขีดแล้วก็ปากคุณหนึ่งกว่าพี่ขี้หนูนี่จะเป็นพี่ขี้หนูแห้งแล้วมามาป่นอ๋อมาป่นนะคะครับเป็นพี่ขี้หนูใหญ่เล็กอะไรก็ได้หมดพี่ขี้หนูพี่ขี้หนูแะไวกันจะไม่ใช่พี่ใหญ่อโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวคุณลุงเดี๋ยวสาธิตให้ดูสาธิตเลยครับครับก็ใส่กะทิก่อน กะทินี่เคี่ยวพอพอแตกมันเดี๋ยวเคี่ยวให้พอแตกมันหน่อยก็ใช้ได้ส่วนใหญ่แล้วที่นี่ก็คือไม่ได้ใช้สารเคมีเลยสารเคมีถ้าเป็นสารกำจัดโรคพืชใช้อยู่เพราะว่าทำน้ำดอกไม้ถ้าไม่ใช้สารเคมีเป็นโรคลาเนะี่ย มันบ่มแล้วมันเสียค่ะ<า>แต่ว่าถ้าเป็นยาฆ่า,มาแมลงลุงไม่ได้ใช้ใช้สารกาจัดมแมลงที่<า>ทําเองที่ทําเองอมันไม่ทำบายสิ่งแวดล้อมผู้บริโภคปลอดภัยะวัตถุดิบก็หาได้ง่ายถ้ามาพาะพร้าวเนี่ยถ้าเรามีมพะพร้าวเองเราก็ไม่ต้องไปซื้อมพะพร้าวขูดเองได้ลรตหนึ่ง อันนี้ต้นสาบเสือที่มันจะขึ้นอยู่ข้างทางเลยเยอะแยะไปเลยข้างทางหาง่ายส่วนใหญ่อแมลงที่มันมาทำลายมะม่วงเราค่ะมันจะเป็นตัวตัวอะไรเพี้ยไวเพี้ยแป้งเพี้ยกระโดดค่ะแล้วก็ เพีย้ยหอยบ้างแต่ว่าไอ้ที่พูดมาเนี่ยสวนลุงไม่มีหรอกเพราะว่าลุงใช้ตัวนี้นนะแลยกระทั่งเพีย้ยกระโดดที่เขาใช้สารยาฆ่า,มาแมลงกันน่ะแต่ของลุงฉีดแล้วไม่เข้าอ่ะ่ะะคสวนลุงไม่มีเพีย้ยกระโดดแต่สวนอื่นที่เขาใช้ยาฆ่า,มาแมลงเนี่ยประเดี๋ยวพอไปหนาวต้นร้อนอ่ะมันจะระบาดล้วแต่ของลุงฉีดไว้ไม่มีเข้าไม่มีเข้าสวนเลย สูตรนี้คุณลุงคิดคนขึ้นมาเองเลยไหมก็ได้มาจากอาจารย์ที่สะพัรวณสุดที่จังหวัดเลยก็ท,ากทําเกษตรอินชีแล้วเขาขายเป็นหนังสือแล้วมีญาติเขาซื้อมากว่าเขาใช้ในผักแต่ลุงมาแปลงใช้ในมะม่วงอคุณลุงเอามาดัดแปลงเอาใช้ในผักเขาใช้2 0ซีจะมาฉีดในม่วงลุงใช้ 40cc เวลาลุงฉีดเขาเนี่ยไปฉีดมะม่วงดังมุมมันจะชาบใหญ่หนี แสดงว่าไม่ตาาถ้าเราไปใช้ยาฆ่า,มาแมลงเป็นสารเคมีมึมงมุมพวกที่ตายหมดก็ตาย่าตายหมดแต่าาแล้วแมลงจะเป็นศัตรูที่เป็นศัตรูพืชมันเปิดง่ายพอเจ็ดวนมาอีกแล้วอย่างเที่ยวกลเนี่ยเราใช้นี่แล้วเรา,เราให้มแมลงควบคุมมันเองือระบบในแม่ควบคุมมันเองอะ่ะมาก่อนไม่ใช้ยาฆ่า,มาแมลงมราม่วงผิวสวยแต่พอหันมาใช้ยาฆ่า,มาแมลง บนปลูกมะม่วงไดละมุดผิวไนละมุดเยไมะคือพอเราใช้อะไรที่มันเป็นแบบชีวภาพที่มันเป็นธรรมชาติจากธรรมชาติด้วยกันเนี่ยัก็ไม่ไปทําลายระบบวงจรชีวิตอแมลงที่เป็นที่เป็นประโยชน์อ่ะเขาจะควบคุมระบบนี้ได้เขาควบคุมมันเองคือแมลงที่เป็นประโยชน์มันก็ไปกินสตูพืชโดยเราไม่ต้องไปใช้สารเคมีหรอก เขาควบคุมเป็นเองอ่าค่ะเสร็จล้อ่าอันนี้ก็เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเรารอไว้ให้เย็นแล้วก็กลองใส่ขวดจ้ะแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะลุงเชียนจะพาเราไปดูปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพที่ทําจากอะไรคะคุณลุงทำจากเศษวัสดุอินทรีย์ที่ครัวเรือนอะที่เศษผักเศษเปลือกสับปะรดเปลือกไข่เปลือกไข่ก็มีแคลเซียมเศษอาหารเศษอาหารที่แทนที่จะไป ทิ้งหรือใส,ส่เทศจะให้เทศบาลไปกำจัดก็ไปทำเป็นภาวะโลกร้อนเพราะมันจะเกิดแก๊สแต่เราเอาเศษผักจะมามา,มาหนักหมักชีวภาพแล้วก็เอาไปลาดโคลนมะม่วงลาดพื้นที่จะปลูกผักอะ่ะงานม,มากเลยมะม่วงโซนโซนยังฟื้นเลยอ่ะเดี๋ยวเราให้ล<า>ุงพาไปดูกันค่ะแต่มาไม่ด้วยเดี๋ยวไปคนเป็นน้ำหมักชีวภาพของเหลือจากครวัวเรือนี่ยเศษผัก S <S เปลือกไข่เปลือกสับป,ปะรดแล้วเรามาหมักเนี่ยพอเสร็จแล้วเอาไปรดโคลมาม่วงมะ่ม่วง,มวง,มวงสมๆมฟืม้นโดยไม่ต้องไปใช้ซื้อสารเคมีเลยมีหัวปลามีทุกอย่างได้ทุกอ,อย่างใส่ได้ทุกอย่างอะ่องะเศษกระดูสามสิบกิโลใส่กากน้านําตาลสิบโลน้าเปล่าสิบโลก็เป็นน้ําชีวภาพะ่ะแล้ว<ต>เวลาเอาไปใช้ก็คือต้องไปเตือนน้าไปน้ําไปแล้วผสมน้ําผสมน้ํารากราดโคลอ่ะค่ะ าน้ม่ววงิก็เีเปป็็นนนโฮโมยงเอ่าดีอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายนะคะอยากจะให้คุณลุงฝากนะคะอะไรถึงท่านผู้ชมนะคะ,ะแล้วก็กเกษตรกรทั่วไปประชาชนทั่วไปค่ะกเกี่ยวกับกเกษตรผสมผสานารวมถึงภูมิปัญญาชาวบ้านที่คุณลุงนามาปรับใช้ค่ะก็ผมลุงเชียนก็ยินดีนะครับ คนที่จะมาเรียนรู้เรื่องการลดการใช้สารเคมีใช้วิธีแบบผสมผสานประโยชน์จากเยื่แขกน้ำชีวภาพผมยินดีต้อนรับนะครับให้ความรู้ได้ทุกท่านนะครับก็ถ้าใครสนใจก็เรียนเชิญติดต่อทางกอสนอกสอกรอสอกรอได้นะครับหรือถ้ามีเบอร์โทรส่วนตัวก็กโทรมาได้มาเป็นหมู่คณะนะครับ ขอร้อ,องว่าให้มาเป็นหมู่คณะอย่ามาคนเดียว <c oughs> <g ül> ยินดีให้ความรู้ลดการ,การใช้สารที่มีนะครับค่ะยังไงวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณลุงเชียนมากเลยนะคะคขอคบคุณคมากค่ะค